สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะที่เราห่างหายกันไปนานจากรายการหัวหิน Inside Out ค่ะ กลับมาในรูปโฉมใหม่นะคะ ที่จะนำเสนอข่าวสารนะคะ กับรายการ Variety แนวท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะเรากลับมากันอีกครั้งนะคะ กับรายการ Wednesday Survey หัวหินค่ะ ที่จะนำเสนอข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวต่างๆของเมืองหัวหิน ให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นตอนแรกที่เราจะนำเสนอเรื่องราวเก้ารอยลำลึกถึงพ่อรัชกาลที่เก้า ณ หัวหิน
ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นหรือไทยหวานได้จะปานฟังเสียงบรรเลง
ในเดือนธันวาคมนี้นะคะเป็นเดือนที่ประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่านะคะจะร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ทั้งนี้นะคะเป็นโอกาสอันดีค่ะที่เราปวงชนชาวไทยนะคะจะได้ร่วมกันรำลึกถึงสถานที่หรือกิจกรรมที่สำคัญของเมืองหัวหินค่ะที่เราจะได้ร่วมกันรำลึกนะคะถึงพ่อหลวงปวงชนชาวไทยของเราค่ะกับรายการ Wednesday Survey หัวหินค่ะในตอนเก้ารอยรำลึกถึงพ่อรัชกาลที่เก้าไปติดตามชมกันค่ะ
รอยเสด็จพระราชดำเนิน จุดเริ่มต้นของโครงการพระราชดำริในประเทศไทย ที่ประสบนิกรชาวไทยโดยเฉพาะชาวหัวหินมิอาจจะลืมเลือนได้นั่นก็คือ การเสด็จพระราชดำเนินโดยรถไฟพระที่นั่ง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ภายหลังจากวันประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เพื่อพักผ่อนอิริยาบถ ณ ตำหนักเปี่ยมสุข วังไกลกังวล หัวหิน และในอีกหลายๆครั้งต่อมา ซึ่งระหว่างที่ประทับแรม พระองค์ได้เสด็จเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ และได้ทรงเห็นความทุกข์ยากลำบากของพสกนิกร จึงได้กำเนิดโครงการพระราชดำริขึ้นเป็นครั้งแรกที่เมืองหัวหิน นั่นก็คือ โครงการพัฒนาชนบท ถนนสายห้วยมงคล รอยพระราชดำริแก้ไขปัญหาน้ำท่วม สืบเนื่องจากเกิดภาวะฝนตกหนักเมื่อวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทำให้เกิดน้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองหัวหินและวังไกลกังวล เนื่องจากระบบระบายน้ำในเขตอำเภอหัวหินไม่สามารถรองรับน้ำฝนดังกล่าวได้กรณีที่เกิดเหตุอุทกภัยอย่างหนัก พ่อหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้กองงานส่วนพระองค์ สำนักพระราชวัง และกรมชลประทาน ประสานงานกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันพิจารณาโครงการปรับปรุงป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน และวังไกลกังวล จึงเป็นที่มาของโครงการ แก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน และวังไกลกังวล อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยสำนักชลประทานที่ สิบสี่ กรมชลประทาน ร่วมกับกรมการทหารช่าง ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สามารถป้องกันและบรรเทาอุทกภัยในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองหัวหินได้เป็นที่น่าพึงพอใจ
รอยพระราชดำริ บ้านเขาเต่า บ้านเขาเต่า ชุมชนเล็กๆในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน ที่พ่อหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงเคยเสด็จเยี่ยมราษฎร และทรงเห็นความลำบากของราษฎร ซึ่งอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำที่จะใช้อุปโภคบริโภค รวมถึงในช่วงน้ำทะเลขึ้น จะไหลเข้าท่วมพื้นที่เกษตรทุ่งตะกาศ ทำให้ผลผลิตเสียหาย พระองค์จึงมีพระราชดำริ พร้อมมอบทรัพย์ส่วนพระองค์ จำนวน หกหมื่น บาท ให้กรมชลประทาน เพื่อก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเขาเต่า บนที่ดินที่ราษฎรได้รวมตัวกันน้อมเกล้าถวายแด่พระองค์ จำนวน สามร้อย ไร่ โดยกรมชลประทานได้ออกแบบ และก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเขาเต่า แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ในการนี้พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนิน ทำพิธีเจิมเสาเข็ม พื้นท่อระบายน้ำ เมื่อวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก จึงนับเป็นโครงการตามพระราชดำริแห่งแรกของกรมชลประทาน และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองหัวหินในปัจจุบัน นอกจากนี้ที่บ้านเขาเต่า ปัจจุบันยังมีศูนย์หัตถกรรมทอผ้า ซึ่งนอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของเมืองแล้ว ยังเป็นอนุสรณ์สำคัญที่พ่อหลวงรัชกาลที่เก้า ที่จะส่งเสริมให้ชาวบ้านได้เรียนรู้การทอผ้าด้วยกี่กระตุก เพื่อเป็นอาชีพเสริมจากอาชีพประมง โดยมีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงจัดหาครูมาช่วยสอนชาวบ้าน และถ่ายทอดวิชาความรู้เกี่ยวกับการทอผ้า ย้อมสีผ้า การขึ้นลาย การตัดเย็บ โดยให้หญิงสาวชาวบ้านได้มีอาชีพเสริม เพื่อเลี้ยงครอบครัวได้ พร้อมกับจัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการทอผ้าให้กับกลุ่มชาวบ้าน จนกลายมาเป็นกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านเขาเต่าในพระราชดำริ และจัดตั้งเป็นศูนย์หัตถกรรมทอผ้าบ้านเขาเต่าในปัจจุบัน รอยพระราชกรณียกิจ ศูนย์ฝนหลวงหัวหิน ตั้งอยู่ภายในท่าอากาศยานหัวหิน โดยศูนย์ฝนหลวงหัวหิน ได้จัดทำหอเฉลิมพระเกียรติ พระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อให้เป็นสถานที่สำคัญ ตามรอยเบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ซึ่งศูนย์ฝนหลวงหัวหิน เป็นศูนย์เฉลิมพระเกียรติ และเป็นศูนย์ต้นแบบ ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ทำการพัฒนาปรับปรุง อาคารศาลาที่ประทับ ซึ่งเป็นอาคารท่าอากาศยานเดิม ที่กรมการขนส่งทางอากาศ มอบให้เป็นอาคารที่ทำการทั้งหลัง ประกอบด้วย ห้องทรงงาน และที่ทำการของศูนย์ฝนหลวงหัวหิน นับเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ของกรมการฝนหลวง สืบเนื่องจากพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ใช้สนามบินบ่อฝ้าย เป็นฐานปฏิบัติการหลักในการวิจัย การค้นคว้าทดลอง เพื่อพัฒนาขั้นตอนกรรมวิธี และเทคนิคในการปฏิบัติการฝนหลวง มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง และเสด็จพระราชดำเนินมาประกอบพระราชกรณียกิจดังกล่าวด้วยพระองค์เอง ทั้งระหว่างที่ทรงแปรพระราชฐานมาประทับ ณ วังไกลกังวล หรือทรงบัญชาการมาจากพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน ผ่านข่ายวิทยุตำรวจ โดยศูนย์ฝนหลวงหัวหินยังได้เปิดโอกาสให้เยาวชน นักเรียน นิสิต นักศึกษา และประชาชนที่สนใจ สามารถติดต่อขอเข้าชม หรือศึกษาดูงาน หอเฉลิมพระเกียรติ พระบิดาแห่งฝนหลวง ได้ทุกวันด้วยค่ะ
ศูนย์รักสุนัขหัวหิน โครงการต้นแบบแก้ปัญหาสุนัขจรจัดและขาดแคลนเลือด เกิดขึ้นจากน้ำพระราชฤทัยและพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มีพระราชประสงค์ให้จัดตั้งศูนย์รักสุนัขหัวหิน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยพระราชทานเงินจากการจำหน่ายเสื้อพิมพ์ภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ครอบครัวคุณทองแดง เป็นทุนในการก่อสร้างอาคารและจัดตั้งมูลนิธิศูนย์รักสุนัขหัวหินในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยให้เทศบาลเมืองหัวหินดูแลสุนัขจรจัดอย่างเป็นระบบ ทั้งการให้อาหาร รักษาสุขภาพ ฉีดวัคซีน ถ่ายพยาธิ ทำหมันเพื่อควบคุมปริมาณ และเลี้ยงสุนัขให้อยู่กับธรรมชาติ ส่วนสุนัขที่แข็งแรงจะสุนัขหัวหินเกือบ หนึ่งพัน ตัว ซึ่งช่วยแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดในเมืองหัวหินได้อย่างเป็นระบบ และยังเป็นแหล่งศึกษาดูงานของหน่วยงานต่างๆ เพื่อนำไปเป็นแบบอย่างการจัดการปัญหาในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีรอยจารึกการศึกษาทางไกลครูตู้ นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งสำหรับชาวไทย ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา โดยเฉพาะกับเด็กที่ขาดสิทธิในการเข้าถึงการศึกษา และอยู่ห่างไกลความเจริญ จึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการ การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม หรือครูตู้ เพื่อถ่ายทอดการเรียนการสอนหลักสูตรขั้นพื้นฐาน จากโรงเรียนวังไกลกังวลหัวหิน ซึ่งเป็นโรงเรียนต้นทาง ไปยังโรงเรียนในชนบทที่ขาดแคลนครูผู้สอน เพื่อกระจายโอกาสทางการศึกษาให้เด็กในพื้นที่ห่างไกล ได้เข้าถึงการเรียนภาคพื้นฐานอย่างเสมอภาค เท่าเทียมกับเด็กในเมือง โดยเริ่มออกอากาศการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม เป็นปฐมฤกษ์ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระองค์ ในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ในปีกาญจนาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยพระองค์พระราชทานทุนประเดิม และตราสัญลักษณ์เฉลิมฉลองสิริราชสมบัติ ห้าสิบ ปี ให้เป็นตราของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมสืบมา นับเป็นรอยจารึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์กับการศึกษาของไทยมาจนถึงปัจจุบัน
รอยรำลึก ณ หาดหัวหิน ด้วยพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถด้านดนตรี และด้านการกีฬาของพ่อหลวงรัชกาลที่ เก้า ประกอบกับชายหาดหัวหิน ซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนตากอากาศเก่าแก่ และเป็นสถานที่ที่พระองค์ และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โปรดที่จะเสด็จมาประทับเพื่อพักผ่อนพระอริยบท ระหว่างการทรงงานในพื้นที่เมืองหัวหิน จึงเกิดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว เพื่อรำลึกถึงพระองค์ ณ บริเวณชายหาดหัวหิน เป็นประจำทุกปี อาทิ การแข่งขันเรือใบ รายการหัวหินรีกาต้า และเทศกาลดนตรีแจ๊ส ซึ่งนอกจากจะเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่แล้ว ยังทำให้ประชาชนชาวหัวหิน เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นเจ้าของสถานที่ และมีโอกาสแสดงตนเป็นเจ้าภาพที่ดี ต้อนรับแขกผู้มาเยือนอีกด้วย รอยรำลึกหน้าบ้านพ่อ
When twilight falls, stars appear.
เมืองหัวหินได้ชื่อว่าบ้านของพ่อ เพราะเป็นที่ตั้งของวังไกลกังวล สถานที่แห่งความทรงจำของประสบนิกรชาวไทย อันเป็นสัญลักษณ์ของความจงรักภักดี ที่ประสบนิกรชาวไทย โดยเฉพาะชาวหัวหิน มีต่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พ่อหลวงรัชกาลที่เก้า วังไกลกังวล เป็นสถานที่ที่ประชาชนชาวหัวหิน ได้มีโอกาสรับเสด็จพระองค์ และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อครั้งเสด็จแปรพระราชฐานมาประทับ เพื่อทรงพักผ่อนอิริยาบถ และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ในพื้นที่เมืองหัวหิน และพื้นที่ใกล้เคียง จนเกิดโครงการพระราชดำริหลายโครงการ เป็นสถานที่สุดท้ายที่พระองค์เสด็จมาประทับ และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงรักษาพระอาการประชวรที่โรงพยาบาลศิริราช ก่อนเสด็จสู่สวรรคาลัย เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นำความโศกเศร้ามาสู่ประสบนิกรทั่วประเทศ จนเป็นที่กล่าวขานขนานนาม วังไกลกังวลว่า บ้านของพ่อ นำมาซึ่งกิจกรรมน้อมรำลึก และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ เป็นอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีของชาวหัวหินสืบมา
รอยรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ ณ หัวหิน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นับเป็นปีแห่งความเศร้าโศกของประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ เมื่อต้องจารึกในความทรงจำว่า วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบเก้านาฬิกา สำนักพระราชวังออกแถลงการณ์ให้ทราบว่า ประเทศไทยได้สูญเสียพ่อของแผ่นดิน เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จสวรรคต สิริพระชนมพรรษาเป็นปีที่ แปดสิบเก้า ทรงครองสิริราชสมบัติได้ เจ็ดสิบ ปี ภายหลังที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาประทับรักษาพระอาการประชวรที่โรงพยาบาลศิริราชเป็นเวลากว่า สอง ปี นับเป็นการสูญเสียอย่างยิ่งใหญ่ที่คนไทยทุกหมู่เหล่าไม่อาจลืมเลือนได้ เมืองหัวหินเป็นสถานที่สุดท้ายที่พระองค์เสด็จแปรพระราชฐานมาประทับ ก่อนจะเสด็จไปรักษาพระวรกาย จากพระอาการประชวรและเสด็จสวรรคต พระสงฆ์นิกรชาวหัวหินจึงได้รวมตัวกันจัดกิจกรรมมากมาย และความรู้สึกที่มีต่อพระองค์ ผู้ทรงเป็นยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นพ่อของแผ่นดินและของพระสงฆ์นิกรทั้งประเทศ ก่อให้เกิดพลังแห่งความรักที่ลูกๆจะแสดงต่อพ่อ ผ่านกิจกรรมน้อยใหญ่จำนวนมาก เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้
I can't get you off my mind. However I try, the flame kindled in my heart keeps burning high. Though time has the power to quell, it really cannot dispel the magic touch of your hand, so gentle in mine. When
จากที่เราได้พาไปสัมผัส เรียนรู้และรับรู้ เก้ารอยรำลึกถึงพ่อรัชกาลที่ เก้า ณ หัวหิน เพื่อให้เราทุกคน คุณผู้ชม และทีมงานของเราได้มีโอกาสในการย้อนรำลึก และซึมซับในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรผู้ทรงเป็นยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์
เพราะพระองค์ทรงเป็นพ่อของแผ่นดิน พ่อของเราชาวไทยทุกคนค่ะ และสำหรับตอนต่อไปนะคะ เราจะพาทุกท่านไปที่ไหนติดตามรับชมกันได้ค่ะกับรายการ
Wednesday Survey หัวหิน สวัสดีค่ะ
and ever still on my mind.